เสก โลโซ เคลื่อนไหวสั้นๆ หลังแอ๊ดคาราบาวปิดตำนานประกาศยุบวง เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับของวงคาราบาวต่างใจหายกันไม่น้อย เมื่อแอ๊ดคาราบาวนั้นได้มีการประกาศผ่านงาน บอมสินเจริญแฟนมีต โน 4 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยระบุว่าหลังจากคอนเสิร์ตสุดท้ายของวงในวันที่ 1 เมษายน 2567 ทางวงคาราบาวนั้นจะเลิกวงแล้ว โดยแอ๊ดคาราบาวนั้นได้ให้เหตุผลว่าสาเหตุก็เป็นเพราะปัญหาสุขภาพและอาการเจ็บป่วยของสมาชิกในวง ซึ่งสมาชิกในวงนั้นก็ค่อนข้างจะมีอายุมากแล้ว บางคนก็มีอาการป่วย อย่างไรก็ตามตนเองนั้นยังคงทำงานเขียนเพลงและทำดนตรีต่อไป ร่วมกับนักดนตรีรุ่นใหม่ๆ เพื่อให้อีกฝ่ายได้มีงานทำ ส่วนสมาชิกคนอื่นๆ จะไปทำอะไรก็สุดแท้แล้วแต่ละคนเลย และล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดโพสต์เสกโลโซที่เคลื่อนไหวสั้นๆ หลังแอ๊ดคาราบาวปิดตำนานประกาศยุบวง โดยเสกโลโซนั้นได้เคลื่อนไหวทันทีว่า ขอบคุณพี่แอ๊ดและวงคาราบาวที่มอบความสุขให้กับพี่น้องคนไทยมาตลอด 40 ปี รักและเคารพเสมอครับ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า ตำนานก็คือตำนานค่ะ ถึงจะยุบวงลงด้วยอายุหรือเหตุผลอะไร พวกคุณก็จะอยู่กับพวกเราและคนรุ่นหลังไปจนตลอดกาล ถึงเวลาขอบคุณบทเพลงที่มอบให้เรา ที่สุดตลอดกาลเรื่องดนตรีเป็นวงที่เป็นตำนาน ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ